สวัสดีครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL2 Day ที่ 11 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าทำ oral glucose tolerance test นะครับ OGTT เนี่ยที่เวลา ก็คือเจาะ plasma glucose นั่นแหละนะครับ ที่เวลา 0 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ 2 ชั่วโมงนะครับ <coughs> ได้น้ำตาลดังนี้นะครับ 95ได้ 96 180 160 155 145 ถาม diagnosis นะครับ อันนี้ก็คือแปลผลแลบธรรมดาเลยนะ อันนี้ข้อนี้วัดแค่เรื่องการแปลผลแลบธรรมดาเราต้องรู้กันว่า oral glucose tolerance test เนี่ย เวลาที่ให้ทาน 75 กรัม oral glucose tolerance test เนี่ยเขาจะเจาะน้ำตาลยังไงบ้างใช่ไหมครับ เขาจะเจาะที่ตอนแรกเจาะเป็น fasting ก่อนใช่ไหมเจาะก่อนที่จะกินเข้าไป แล้วหลังจากกินนะครับ ก็จะเจาะ นะครับที่ 2 ชั่วโมงนะครับ เจาะที่ 2 ชั่วโมงนะ จะดูเป็น 2 ชั่วโมงหลังจากกิน 75 กรัมกลูโคสเข้าไปนะครับ มันนี้มันให้มาหลายตัวเลยนะ จะได้วัดแล้วว่ามันต้องรู้ว่าต้องเจาะกี่ชั่วโมงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตารางกัน ทีนี้การแปลผลระดับน้ำตาลนี่ ถ้าในคนที่ normal นะ normal นะครับ plasma glucose เนี่ยขณะอดอาหาร มันไม่ควรจะเกิน100นะครับ มันไม่ควรจะเกิน100และถ้าเกิดมันเกิน100ขึ้นมาใช่ไหม แต่มันยังไม่เกิน126เนี่ยอ่ะก็ยังไม่เข้าเกณฑ์เบาหวานใช่ไหมปกติเบาหวานเนี่ย fasting plasma glucose ต้องเกิน126ใช่ไหมสองครั้งใช่ไหมครับ คือถ้าเป็นแลบต้องสองครั้ง ที่เคยพูดในคลิป ตะลุยโจทย์ รู้สึกจะ day 4นะ พี่ย้ำอีกทีแล้วกันนะอ่ะนี่ถ้าเป็นคนปกติเนี่ย plasma glucose เนี่ยไม่เกิน100นะครับ ถ้าเกิน100แต่ยังไม่เกิน126ก็อยู่ในช่วงเขาเรียกว่า impair fasting glucose นะครับ เริ่มเริ่มละเริ่มเริ่มจะเป็นละ ส่วน 2 hour นะครับ plasma glucose นะครับ ก็คือ oral glucose tolerance test นั่นแหละนะครับ อันนี้นะครับ ปกติไม่ควรเกิน 140 นะครับ แต่ว่า ถ้าจะเป็นเบาหวานเนี่ยต้องเกิน 200 นะครับ ถ้าอยู่ใน range ช่วงระหว่างนั้นนะครับ 120 ถึง 200 ก็คือจะเป็นอยู่ที่เรียกว่า impair glucose tolerance นั่นเองนะครับ ชื่อมันก็จะล้อกันไปนะครับ ส่วน random plasma glucose อันนี้ ปกติไม่ได้มีเกณฑ์นะครับ แต่คนเบาหวานเนี่ยก็คือมากกว่า 200 นะครับ ฮีโมโกลบิน A1C อ่ะคนปกติเนี่ยน้อยกว่า 5.7 เกณฑ์เบาหวานก็ 6.5 ถูกไหมไอเกณฑ์เบาหวานเนี่ย อันนี้เห็นไหมสี่ข้อนี้นะจริง ๆ เกณฑ์เบาหวานที่เคยบอกไปในคลิป day 4ใช่ไหม เกณฑ์เบาหวานนะครับ มีเรื่องแลบเนี่ยอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะครับ เอา แค่ข้อใดข้อหนึ่งก็พอ เพียงแต่ต้อง2 visit ขึ้นไป หมายถึงว่าถ้าเกิด fasting plasma glucose มากกว่า 126 เนี่ย2 visit ถึงวินิจฉัยเป็นเบาหวาน หรือว่าถ้าเกิดoral glucose tolerance test นี่มากกว่า 200 ก็ต้อง2ครั้งนะครับ หรือถ้าเกิดเป็น random plasma glucose เนี่ยจะมียกเว้นในกรณีเดียวคือ random plasma glucose เนี่ย และมีอาการของ hyperglycemic symptom อันเนี้ยอาจจะ diag เลยใน visit นั้นนะครับ แต่อื่นๆเนี่ย A1C ก็ด้วยนะ ต้องใช้ 2 ครั้งนะครับ โอเค งั้นเราเข้ามาดูโจทย์คนนี้นะ ก็นี่ไงที่0นาทีก็คือ fasting plasma glucose นั่นเองนะครับ ที่0นาทีก็คือ fasting plasma glucose นั่นเองได้96ถึงเกณฑ์เบาหวานยัง ก็คือยังนะครับ ไม่เกิน 126 เป็น normal ไหม ก็คือไม่เกิน100ใช่ fasting plasma glucose เนี่ยเรียกว่า normal เลยนะ เพียงแต่ที่ 120 นาทีหรือ 2 ชั่วโมงเนี่ย ได้ 145 ปกติ normal ไม่เกินเท่าไหร่ ไม่เกิน 140 นะครับ ถ้าเป็นเกณฑ์เบาหวานก็คือ 200 นะครับ ถ้าอยู่ใน range ระหว่างนั้นก็เรียกว่า impaired glucose tolerance นะครับ ดังนั้นข้อตอบข้อ C นะครับ impaired glucose tolerance นั่นเองนะครับ ยังไม่ถึงเบาหวาน ไม่ปกตินะครับ ในแง่ของglucose tolerance test ที่ทำไป และคำว่าข้อ E เนี่ย transient hyperglycemia จริงๆ ยังไม่มีเทอมนี้นะครับ ไม่มีนิยามของเทอมนี้ชัดเจนนะครับผมประมาณนี้นะครับ การแปลผลอะไรเห็นไหมไม่ได้ยากเลย ข้อนี้ก็คือว่าเก็บคะแนนได้สบายๆนะครับเดี๋ยวเราไว้ต่อกันอีกทีในตะลุยโจทย์ใน NL2 Day ที่ 12 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ